ไปกันต่อกันละกันมีเอวใจนะจ๊ะที่รักจ้า บอนมันมาแล้วกัน มือสินิ้วรับแต่จบด้วยใจว่าฝากแฟนๆช่วยเชียร์ตลอดมาขอศรัทธาแฟนนะช่วยส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อาจจะลืมแม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำใด ได้ยินอาจารย์ตามนักให้ผู้เขียนก่อนลำส่งมาแม่ได้เรียนโอ้ดอกให้เสียงส่งเรียนจะบอกได้ สียังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ตรง สียังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่แยงคือเห็นแก่เกิดครั้งวันที่มองเป็นสากดังท้องพ่อก็ของใจ เป็นคนคนที่มา อาชีพหมอลำกันเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำกันเป็นที่บูชาขอเป็นสันมาแห่งใจลุนสู้เอาคำลบหมู่เป็นพลังก้าวไป เป็นคำไปอาเป็นสิ้นใจ แห่งใจของแฟนเป็นลา พอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกที พอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่าม่นมอง ฟังลำลองมันใจให้มาถึงถึงอำเภอรอยเบอร์เจอแฟนอย่ามีอ่อน ไม่มาก่อนให้เงินทองดอกมา คนนั่งไอ้ได้เงินเลือนใจดอกอยู่มือรวยเสมอให้มีคนละถึงล้านลูกเป็นแฟนชายที่สุดกายสบาย เป็นคนตามการตาให้สภาพศรัทธาอันทรงประเสริฐความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญแต่นอนที่เดินที่โชคที่โชค อย่าลืมส่งทางโลมานับเอกเจ รัตนาพรก็พอตกลงยินดีร้องจากใจน้องมีแฟนแฟน ออกมาไม่ไหนคงใจดอกคือเก่า ออกมารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวแล้วก็มาเด้อลุงป้าจะภาพใหญ่ลูกโลกคอยอยู่ยังคง ต้องใจแฟน ว่ามีสิทธิ์ ชมรมสาวหัวเบอร์จ้า สาวหัวเออเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรคนว่ามีแค่น้อยต้องเพียงปลดปล่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นหน้า ที่มันเฮฮาที่ที่ว่าถ้าชัวผู้มันผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นหน้าฮานและมีแต่ค สวยๆทั้งรวยทั้งมวนกันทุกคน ผู้สาวของเธอขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวของเธอขอเสียงหน่อยแล้วพอได้แหลกเอวลมเร็วยามใดให้เต้นน้ำให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าหาอย่าด่าละนินทาลูกไผ่พอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเป็นแม่เป็นจังค่อยออกอาการเป็นพวกเธอนำกัน มาเด้อมา โม จังไดก็พอจังได ด้านซ้ายว่าไงจ้า ขอบคุณค่ะ ผู้สาวหัวเออขอเสียงให้แล้ว ขอบคุณค่ะ ผู้สาวหัวเออขอเสียงหน่อยแล้วพอได้แหลกเอวลมเอวยามใดให้เต้นนาอย่าหาอย่าด่าละนินทาลูกไผ่พอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเป็นแม่ผัวมาผ่อนคลายผ่อนคลายเด็กข้างได้หลายไม่ตายแน่แน่มันมีทางแย่สุขสุขสันต์ยกก่อนจะเป็นจังไม่ออกอาการเป็นพวกเธอนำกัน มาเด้อมา มวนลมสาวพวกเธอนำกัน มาเด้อมา มวน สวดสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ Thank you
โอ้ มาพลัง
จึงการไม่เอาบองกะโอนค่ะ
นี่
อันคุณแม่คะจับได้เด้ออย่าดึงหนูเด้
จุกระไม่เอาบองโปรนครุกเนียว มาทางนี้ดูหลาย
แม่งกับพ่อแม่งเนาะแขกไม่ได้รับเชิญนี่ลอง
เอาธรรมดาย่ามเกี่ยวเขา
ลองมาสั่นเขาแต่ปากนักร้องโอ้ จ้า อิหยังก็พ่อ บอกเอ่ยมอนอิงหญิงเนี่ยมาพ่อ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 มาเบิ่งพี่หมอนกันบ่ อาย ให้หนูเอิญพ่อซะเนาะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงส่งเสียงดังๆแน่จ้า โอ้ย เก็บเสียงไว้บอกเนี่ยเด้อแม่
ได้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 ยังไงเว้ย
โอ้ย แต่ว่าถือน้ำเราถูกบอกอยู่ได้หรอพ่อ
เห็นว่าได้ตัวไหนน่ะตัวไหนน่ะ
ตัวใดเนี่ยล่ะ
แม่นน้องเพิ่นเป็นคนอุบล
เก้าเจ็ดศูนย์
โอ้ย เดี๋ยวให้หมอลำเบิ่งซาจ้าแต่
มาบ่
แม่นแม่นจ้ะ
นี่ยังไม่ได้ไผจ่ายค่าอันนั้น
ก็ยังเว้าบ่เป็นครูอุทุมพร
หวยบ่พ่อถูหมอลำก็ได้
พูดบ่เป็นเด้อฟังเป็น
เอียงก็จ้า เดี๋ยวแป๊บนึงอีหลาขอฝากผลงานเพลงใหม่ในเด้อจ้าเด้อปล่อยไปแล้วค่ะพ่อแม่
นี่เด้ จ้า
ปล่อยแล้วตอนนี้หนึ่ง
แม่
ปล่อยแล้วล้าน
ล้าน
หนึ่งล้านแปดแสนแล้ว
กว่าวิวแล้ว
หนึ่งล้านแปดแสนแล้วผ่าน
ค่ะจะเขา จะเขาสอง
อีสองล้านแล้ว
มา
แล้วพ่อ
ขอให้ได้สองล้าน
ผ่านมาสองมือแล้วนะครับกับงานก่อนล่ำที่มีชื่อว่า
แม่ค่ะ สาวสำหน่อยค่อยหักค่ะ
สาวสำน้อยคอยรัก
มืออื่นสิปล่อยเต็มๆครับมืออื่นเป็นงานบุญกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมืออื่นเชิญชวนพี่น้องสู่ผู้สู่คนไปเอาบุญน้ำกันเด้อ
มื้ออื่นมาเฮ็ดบุญเด้อผู้ใดสิไปมื้ออื่นม่วนเด้ มื้ออื่นพอบ้าแล้วพ่อโจมาแล้ว
ไปกินของผู้ได้ยังเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องมืออื่น
พ่อโจมา
จ้า
มืออื่นได้ยังเลี้ยงพี่น้องพยายาม
แม่นจ้างเองเฮ็ดเองบ่ต้องเกรงใจไผ
หนูก็บ่ฮู้
เป็นบุญงานของสาวน้อยแพงนะครับไปไปร่ำงานเนาะมืออื่นเชิญชวนพี่น้องทุกทุกท่านร่วมทำบุญด้วยกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่น วันที่หนึ่งมีหมอลำแต่วันที่สองนั่นพากันแห่ใส่รถแห่
มีรถแห่
แม่นค่ะ
นะครับไปถวายน้ำกันเด้อที่บ้าน
ที่บ้านน้องคูค่ะ
หนองคู
ตำบลอะไร
นะครับมือพี่โชคไม่พร้อมนะครับ ของซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มปิดพี่น้องผู้ใดไปก็ได้หนึ่งสองสามสามหมื่นจักบาทเข้ามาฮะ
สามหนึ่งสอง หนึ่ง
สามสองหนึ่ง นี่ราคา นะ เออ
อยากฟังบ่จ้าแม่เพลงใหม่
มันเป็นไป เอาฟังจากไหนเนี่ยสนะ
ฟังหน่อยหนึงเนาะล่ะเขาไปปั่นวิวให้ในเด้อจ้า บ่แม่นฟังอยู่นี่แล้วก็แล้วจ้าไปได้แม่
นี่ก็เอาไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้
เออฟังมึงกันมันมวนบ่สนิทเลย
อเดี๋ยวพบอีกคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการรับชมนะ
ยังอ่อนความหักหลายๆไปสาวขึ้นใหม่แต่บ่ทันมีห้อย
ขอบคุณหลายๆขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทองค่ะ
บ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะกอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกลางกอจะกอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกลางกอย่านพ่อย่านแม่เพิ่นด่าหัวใจกีฬา
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ็ด I love you ไผผู้สิว่าหัวใจ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้